นวดอโรมาอย่างไรให้ได้ผลมาดูกันเลยค่ะ การใช้อโรมาจะช่วยทำให้ผ่อนคลาย คลายเครียด สดชื่น กระตุ้นเส้นประสาท บรรเทาอาการปวดศีรษะ บรรเทาอาการไมเกรน ช่วยอาการภูมิแพ้ ขั้นตอนแรก ทาอโรมาที่นิ้วมือทั้ง 10 นิ้วให้ชุ่ม นิ้วก้อย ทาน้ำมันอโรมาไว้ในจมูก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ 3-5 ครั้ง จะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ต่อมาใช้นิ้วนางทาน้ำมันบริเวณในหู ที่หูจะมีจุดฝังเข็ม ช่วยแก้อาการเครียด ตึง หรือไมเกรนได้ เสร็จแล้วใช้นิ้วชี้นวดคลึงบริเวณหน้าหู ท่านี้จะช่วยทำให้ผ่อนคลาย ลดอาการตึงเครียดระหว่างวัน ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลาง นวดคลึงบริเวณขมับ จะช่วยบรรเทาอาการปวดวิงเวียนศีรษะได้ดี และสุดท้ายใช้นิ้วโป้งนวดคลึงบริเวณต้นคอ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยแก้อาการปวดศีรษะไมเกรน เครียดระหว่างวันได้ค่ะ